ท่ามกลางความท้าทายของโลกที่เปลี่ยนแปลง การเชื่อมโยงกลับสู่ธรรมชาติ การพึ่งพาตนเองด้านอาหาร คือทางออกอันมั่นคงที่ยั่งยืน ที่นี่คือสวน สามร้อยห้าสิบ PPM ห้องปฏิบัติการที่มีชีวิต พร้อมเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ ผ่านการลงมือทำไปพร้อมๆกัน ก้าวเดินบนเส้นทางแห่งการเรียนรู้ ในสวนเกษตรอินทรีย์ ที่เราได้ร่วมกันสร้างสรรค์ ทุกตารางนิ้วคือแหล่งผลิตอาหารที่ปลอดภัยไร้สารพิษ จากความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ สู่การบริหารจัดการพื้นที่อย่างใส่ใจสิ่งแวดล้อม และการปลูกพืชที่หลากหลาย คือกุญแจสำคัญสู่ความมั่นคงทางอาหาร สัมผัสชีวิตของต้นกล้าเล็กๆ ที่กำลังเติบโต ทุกชีวิตได้รับการดูแลอย่างดี ด้วยปุ๋ยและน้ำจากธรรมชาติ ผลผลิตที่งอกงาม คือรางวัลแห่งความพยายาม และความเข้าใจในวงจรชีวิต ของธรรมชาติรอบตัวเรา เรียนรู้วิถีภูมิปัญญา การแปรรูปวัสดุเหลือใช้ ให้กลับกลายมาเป็นพลังงาน และปุ๋ยบำรุงดินชั้นดี ที่เราผลิตเอง นี่คือห้องเรียนขนาดใหญ่ ที่เปิดโอกาสให้เราได้ทดลอง ได้ลงมือทำ และค้นพบความสนุกสนานของการเป็นผู้ผลิต มาร่วมสร้างความมั่นคงทางอาหารไปด้วยกัน มาเรียนรู้และสนุกกับการปลูก เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า